ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมอย่างเช่นเคยกีน้อยครับผมอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศนะครับ Android และ iOS สามารถใช้การตั้งค่านี้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมอ่ะก็ไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยครับผมไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนอีกเช่นเคยนะครับกดไปเลย และไปที่การตอบสนองครับผมปรับมองรอบๆเป็น เก้าสิบหก ครับผมกล้อง Red Dot เก้าสิบเจ็ด scope สอง เก้าสิบ scope สี่ เก้าสิบสี่ ครับส่วน scope เอ ดับเบิลยู เอ็ม ปรับเป็น แปดสิบเจ็ด ครับผมมุมมองอิสระ สี่สิบห้า นะครับผมประมาณนี้สำหรับการตั้งค่านะครับในส่วนของ ดี พี ไอ ผมก็ยังคงแนะนำว่า ดี พี ไอ มาตรฐานนะครับผมแต่ถ้าน้องๆ พี่ๆน้องๆอยากจะปรับนะครับผมเรื่องของ ดี พี ไอ ก็ลองปรับดูถ้าปรับแล้วลากง่ายติดง่ายก็คอมเมนต์บอกเพื่อนล่างคลิปกันด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่าต่างประเทศนะครับอ่ะท่านใดที่มองหาเว็บเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆอยู่นะครับผมเราขอแนะนำเว็บเว็บนี้เลย Naza ห้าห้า นะครับผมต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับไปที่สล็อตครับ และไปที่ พี จี ฮะตัวนี้เลยกดไปหนึ่งครั้งฮะและผมจะเล่นเกมก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมนะเนี่ยเราจะเจอกับเกมเกมนี้เลยเห็นไหมครับอ่านี่นี่นี่ เป็นรูปอ่าดอกกุหลาบนะครับผมนะเนี่ยกดเข้าไปเลย ก็รอนิดนึงเหมือนเดิมนะครับผมอ่ารอมัน ดาวน์โหลดอีกเช่นเคยครับนะกดเริ่มต้นไปเลยนะครับเนี่ยเริ่มต้นนะครับกดไปนี่หน้าเกมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าอยากเพิ่มเครดิตนะครับผมในการสุ่มก็กดเครื่องหมายบวกนะครับอยากลดเครดิตในการลดก็กดเครื่องหมายลบนะครับผมนะอ่ะแล้วผมจะลองลดดูว่าลดได้สูงต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะต่ำสุดได้หนึ่งบาทก็คือคนที่งบน้อยๆก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับอ่ะส่วนตัวผมก็จะสุ่มเป็นเหมือนเดิมครับสี่สิบครับผมนะอ่ะ นะแล้วก็ถ้าถ้าเราจะกดสุ่มก็กดตรงวงกลมๆนะครับหมุนๆตรงนี้เห็นไหมครับนี่กดไปเลยครับผมจะสุ่มแบบเรื่อยๆเลยนะครับไปมันมีระบบสุ่ม auto กับเทอร์โบด้วยนะครับอืมกดไปเลยหนึ่งครั้งมา ไม่มา หนึ่งครั้งมา ไม่มาอีกเช่นเคยครั้งที่สาม ไม่มาอีกเฮ้ย บั๊กไหมเนี่ย เอ้าเปิดใช้เทอร์โบอะไรเทอร์โบเปิดเลย ปึ๊บนี่ไงมาครับผมสองร้อยแปดสิบสองบาทเบาๆครับผมนะโอ้โหแตกแล้วครับผมถ้ามันถ้ามีแตกก็คือแบบมีเบิ้ลแน่นอนครับไปเรื่อย ไม่มา นี่ไงมาครับผมมาอีกแล้วแปดสิบสี่บาทครับผม ได้มาเยอะได้มาเยอะตอนเนี้ยไปต่อ ปึ๊บมาอีกเจ็ดสิบสองเป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะต่อต่อ นี่ เออมาอีกสามโอ้โหขาดทุนนั่นเนี่ยสามสิบสองปึ๊บอะไรเนี่ย อ๋อก็คือเหมือนกันใช่ไหมได้เท่าไหร่ โอ้โหได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยนะครับผมนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปต่อไปต่อ นี่ไงมาอีกสามสิบครับผม มาอีกห้าสิบเป็นไง เป็นไง ไม่มา ไม่มา ไม่มาอีก นี่ไงมาแปดสิบสี่ครับผม เออ แต่ถือว่าแตกบ่อยอยู่นะครับผม อือหือ ของอุ้ย ได้มาหนึ่งร้อยยี่ครับผม ผมอยากได้แบบหัวใจ ถ้าได้หัวใจสามดวงก็คือแจ็คพอตแตกเลยนะครับผมนะ ใครที่ได้หัวใจสามดวง เอ้ย มาหนึ่งร้อยยี่สิบอีกแล้ว เฮ้ย แตกบ่อยเกิน ไปต่อครับ ไปต่อ ต่อ ต่อ สามร้อยสี่สิบแปดครับผม พอแล้วครับผม ขอไปถอนตังก่อนละกันนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม ลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปนะครับผมนะ อ่ะ กดเข้าไปที่ล่างคลิป กดสมัครแล้วก็เริ่มเล่นนะครับผมนะ อ่ะ หรือจะ add ไลน์เข้าไป มีแอดนำหน้านะ แอด เอ็น เอ แซด เอ ห้าห้า นะครับผม เกมมากมายมากนะครับผม เล่นกันไม่หมดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเว็บนี้ และเว็บนี้ก็ยังนะครับผมสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับผมนะ อ่ะ เพียงแค่นะครับผมนะ กดเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย let's go ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะ ท่านใดที่มองหาเว็บเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆอยู่ ผมขอแนะนำเว็บเว็บนี้เลยนะครับผม Naza ห้าห้า ครับผม เล่นง่ายแตกไวมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือท่านใดนะครับผมที่ไม่มีเวลาที่จะเล่นนะครับผม สามารถสร้างรายได้ผ่านเว็บเว็บนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็เพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกนะครับผม เว็บเว็บนี้นะผม และกดเข้าไปที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับผมนะ แล้วก็ Copy ลิงก์ตัวนี้เลยนะครับผมนะ แล้วส่งให้เพื่อนๆ หรือจะกดแชร์นะผม ส่งผ่านลิงก์สื่อต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับผม เมื่อเพื่อนๆคนอื่นสมัครเล่นเกมที่ลิงก์ของเรานะครับผม ไม่ว่าเพื่อนหรือคนอื่นๆจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนครับผม ทุกยอดการเล่นของเพื่อนจะกลายเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราทันทีนะครับผมสำหรับการสร้างรายได้ผ่านเว็บ Naza ห้า นะครับผมนะ ก็คือเพียงแค่กด Copy Link ตรงนี้นะครับผมนะ ไปแชร์ให้เพื่อน ไม่ว่าจะแชร์ให้เพื่อนนะผม แชร์ทางสื่อต่างๆนะครับผม ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะ เพียงแค่กดแชร์ลิงก์ Copy Link ให้เพื่อนนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆหรือคนอื่นๆกดเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะครับผมนะ ไม่ว่าเพื่อนหรือคนอื่นๆนะครับผม จะสมัครจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ ทุกยอดการเล่นของเพื่อนนะผมจะกลายเป็นเงินเข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับสำหรับการสร้างรายได้ผ่านเว็บ Naza นะห้าห้านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับระบบการแนะนำเพื่อนนะครับผมนะ ยิ่งแนะนำมากยิ่งได้มากนะครับผม
You wanna see me? Tired of the memories like a melody, and I was loving you, you my enemy. I need some help now, need some remedies. Got my feelings mixed with the Hennessy. Don't wanna lose me, but you hurting me. Tired of lines that you keep serving me. Tired of the days where I keep losing. Tired of the memories like a melody, and I was loving you, you my enemy. I need some help now, I need some remedies. Got my feelings mixed with the Hennessy. Don't wanna lose me, but you hurting me. Tired of lies that you be serving me. Yeah, you like a drug, got me returning. You taking my energy, yeah. Like you ain't a part of me, yeah, yeah. It's fucking up inside of me, yeah. Got my drinks on ecstasy, yeah. You ain't wanna see me, I just wanna be pain free. I told you that I love you, but that shit just don't mean a thing. I apologize for my mistakes, I told you that I'm sorry. I ain't want nobody, I don't want nobody.